สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน วันนี้จะนำไฮไลท์ลูกยิงของยศกร บูรพามาให้ชมกันครับ ซึ่งก็จะเป็นลูกยิงทั้งหมดของยศกร บูรพาหรือเจ้ามิกนะครับในซีเกมที่กัมพูชา ลูกแรกเป็นเกมพบกับมาเลเซียนะครับ โดยยศกรนั้นลงเป็นตัวสำรองนี่ครับ ลูกนี้กระชากลากหลบมือผู้รักษาประตู แล้วก็ยิงเล่นทางเข้าไปครับ มีทางงูฉกครับ ลูกนี้ยศกรหาพื้นที่ได้ดีครับ แล้วก็มีความเร็ววิ่งเลี้ยงแซงกองหลัง แล้วก็แตะหลบผู้รักษาประตู แล้วก็ยิงเล่นทางเข้าไปครับ มุมยิงนั้นก็เหลือน้อยครับ แต่ยศกรนั้นก็มีทักษะที่ดี เลี้ยงหลบผู้รักษาประตูจนมุมเกือบจะหมดแล้วครับ แต่ก็ยังยิงได้ และลูกนี้เป็นชานรงค์ครับ เปิดบอลโด่งมาทางหน้ากรอบเขตโทษ ยศกรใช้ความเร็วเบียดแย่งบอลจากผู้เล่นลาวนะครับ แล้วก็เตะบอล ยิงแบบเสยช้อนใต้ลูกครับ หลบผู้รักษาประตูข้ามหัวไปเลยครับ นี่ครับ น้ำหนักและทิศทางได้ แล้วลูกต่อมาก็เป็นลูกที่ยิงได้กับทีมชาติลาวอีกลูกหนึ่งครับ จังหวะนี้ครับ เป็นทางด้านชานรงค์ไหลบอลไปให้ครับ แล้วยศกรอยู่ตรงมุมนั้นพอดี มีการแต่งบอลหลบกองหลังแล้วก็ยิงด้วยเท้าซ้ายเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปครับ ลูกนี้ยิงได้เฉียบคมมากๆ นี่ครับยศกรจะไม่ยิงในจังหวะแรกครับ แตะขวาแล้วมาเข้าซ้ายแล้วยิงครับ และลูกนี้เป็นลูกที่ผมชอบมากครับกับอินโดนีเซีย บอลมาที่ยศกรแตะหลบกองหลังแล้วก็ยิงเต็มแรงเลยครับ เป็นคนที่มีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายมากครับ แล้วก็ว่องไวคล่องแคล่ว ทักษะดีครับ แตะหลบผู้เล่นกองหลังหนึ่งจังหวะ แล้วบอลยังเด้งอยู่แล้วยิงในขณะบอลลอยเต็มข้อเลยครับ ลูกนี้ก็ในซีเกมทำได้ 4 ประตูครับ มีชื่อเป็นทั้งตัวจริงและตัวสำรอง ฟอร์มการเล่นส่วนตัวถือว่าดีเลยนะครับสำหรับยศกร บูรพากองหน้าไทยวัย 17 ปีครับ และสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้นะครับ คือยศกรนั้นยิงได้ดีทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาครับ เด็กจากอะคาเดมี่ชลบุรี และปัจจุบันเล่นให้กับสมุทรปราการซิตี้ ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนพลูตาหลวง แล้วก็เป็นคนปราจีนบุรีครับอำเภอโป่งน้ำร้อนครับ ครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ หากชอบฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ